สวัสดีครับ Thai Angler ดอท ที วี
ทีวีของนักตกปลาไทย
พบกับผมหัวหน้าเผ่า
และเป่าเก้าชีวิต
กับพวกเราขบวนการเพื่อชีวิตติดล้อ แม่งไม่ออก
อะไรเดียวแป๊ก้
โอ
แป๊กตั้งแต่หัวเลยนะ
วันนี้ครับ Angler Trip นะครับพบกับการตกปลาแบบหมายข้างทางนะ
ครับผม
วันนี้เป็นตอนแรกครับที่จะนำทุกท่านมาพบกับการตะเวนตกปลาข้างทางกับพวกเราสไตล์พวกเราเลยแหละ ส่วนอุปกรณ์ต่างๆการเตรียมความพร้อมพื้นฐานเบสิกทุกอย่างสำหรับมือใหม่นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ เรามาพูดถึงหมายข้างทางเนี่ยครับตรงส่วนไหนของคลองบ้างตรงนี้นี่เป็นคลองยาวเลย ยาวมาก ทีนี้ปัจจัยหลักๆของการดูหมายก็ไม่มีอะไรมากครับก็คือแหล่งที่อาศัยของปลาเนี่ยจะเป็นตามพุ่มไม้ต้นหญ้าตามเวิร์กเนี่ยตามตอไม้ตามแอ่ง ทีนี้ความยากความง่ายก็แล้วแต่ เราคนละครับว่าจะล้วงลึกได้ขนาดไหน ปลาคลองในส่วนมากเนี่ยมันจะอยู่ บริเวณบริเวณริมตลิ่งมันจะชอบนอนหลับ แล้วก็หากินอาหารอยู่แถวนั้นบางทีมันก็มาจัดปาร์ตี้จัด meeting กันอยู่แถวนี้ เนี่ยขึ้นเป็นระยะระยะเลย ผมจะหา trophy วันนี้ การตีปลาหมายที่มันกว้างๆเนี่ยครับเราต้อง อาศัยความอดทนพอสมควรเพราะว่าบางที ปลามันไม่ได้กัดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทีแรกแล้วมันก็ไม่ค่อยมีคล้ายๆกับว่าร่องร่องบังคับกัดให้ด้วย อย่างเช่นลายนี้ที่ผมตีอยู่เนี่ยมันเป็น ข้างทางเป็นข้างคลองนี่แหละมีจอกมีอะไรอยู่ฉะนั้นความเป็นไปได้ที่มันจะกัดเหยื่อก็คือ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตื้อครับตื้อบางทีไม่กัดเราต้องตื้อมัน ถ้าเรามั่นใจว่ามีตัวเราย้ำมันเข้าไปครับถ้าเราคิดว่ามีมันก็ต้องมี เนี่ยครับอุปสรรคที่จะเห็นก็คือพวกเนี้ย เพราะเหยื่อที่ผมใช้เนี่ยไม่ไม่ค่อยมีกาดไม่ได้ใช้กาดแต่พอคนถนัดเขาใช้กาดเขาก็ ปัญหาเรื่อง ขยะติดก็น้อยหน่อย แต่ผมใช้เพียวๆส่วนมากเนี่ยปลาธรรมชาติเนี่ยผมจะตื้ออยู่ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบไม้ครับถ้าคิดว่ามันมีตัวแน่ๆนะสิบยี่สิบไม้ย้ำมันเข้าไป ถ้ามันไม่กัดแล้วก็ค่อยขยับย้ายไปเรื่อยๆเนี่ยโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ กิ่งไม้ <laughs> กิ่งไม้ ธรรมชาติของปลาแหละก็คือ เราก็คาดคะเนไม่ได้ว่ามันจะกัดเราเมื่อไหร่ แต่หน้าที่ของเราก็คือ ย้ำครับ เอ้ยกัดไม่โดน กัดไม่โดน อ้าวอะไรกันเนี่ย แล้วก็เป็นพวกเหยื่อกบยางทั่วไป กบกระโดดที่เราหาซื้อได้นะครับแล้วก็ เนี่ยกบยางที่เราใช้ทั่วไป กบยางเนี่ยแล้วไหลไซส์เตรียมไว้หน่อยก็ดีเพราะบางทีเราไปเจอปลาที่มันระแวงเหยื่อมันมันไม่กัดเหยื่อใหญ่ <laughs> ตัวอะไรไม่รู้เดี๋ยววันนี้เอาตัวนี้ตีให้ดู ทั้งหลายทั้งปวงก็คือเหยื่อเนี่ยมันเป็นแค่ ปัจจัยส่วนหนึ่ง ทุกคนเนี่ยมีเหยื่อแค่คนละตัวนะครับแต่ว่า กับหมายข้างทางอย่างเงี้ย การดูหมายเป็นการอ่านหมายเป็นนี่ผมว่าสำคัญมากกว่าต่อให้คุณมีเหยื่อแพงๆมีเหยื่อที่ดีๆ แต่ถ้าคุณไปตีที่หมายที่ไม่มีตัวมันก็ใช่ไหมมันก็ไร้ประโยชน์ฉะนั้น การมองหมายเนี่ยสำคัญมาก เฮ้ยไอ้ชะปากัดตรงนี้ ยกเบ็ด <laughs> ไม่มอง เห็นป่ะ มันอยู่ใต้ขอนไม้ไม่ได้มองเนี่ยผมบอกบางทีเนี่ย คือคำว่าธรรมชาติไงครับเราไม่รู้ว่าปลามันอยู่ตรงไหน ก็หนุ่มชวนคุยอะเดหนุ่มบักกวักมือเรียกผมเนี่ยเอ้ยน้าเล็กหันมามองนี่หน่อยปลากัดตรงนี้เนี่ยยกเบ็ดขึ้นกัดอีกแล้วเห็นป่ะ <laughs> ตายกูนะ <laughs> มันแอบใต้ขอนไม้ แม่งขโมยกัดเหยื่อเว้ย <laughs> เอามา ห้าวนักใช่ไหม มามาอันนั้นนั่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 นตาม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  มาสิ เอ้ยกัดไม่โดน <laughs> จำภาพเห็นป่ะ ไม่ใช่เทคนิคพิเศษนะ ไม่ใช่เทคนิคอะไรพิเศษหรอกมันอยู่ตรงนี้ปลา การตีปลอมที่ เราเผลอไม่ได้จริงๆยกเบ็ดขึ้นนาทีแรกอะมันกัดอะผมคิดว่าติดผักตบไงหันไปมองทางนู้นมันตึ๊ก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 เอ้าปลากัดเนี่ยว่ะแต่ตัวไม่ใหญ่ประมาณสองนิ้วเดี๋ยวเจ้าเอามันขึ้นมาดีดหัวเฉย พูดถึงหมายข้างทางเนี่ย มันกว้างจริงนะมันกว้างมากอะเรา ต้องอาศัยการคาดการณ์ ผมคิดว่า มันมีอยู่สามจุดที่ผมเล็งไว้เนี่ยจุดแรกคือ กอผักตบ จุดที่สองคือตรงนี้ในหุบใต้กิ่งไผ่ แล้วก็จุดที่สามครับคาดว่าน่าจะเป็นรางปลาเห็นไหมครับที่มันจะเป็นเวิ้งๆอยู่ เฮ้ยยะ นี่เขาเรียกการซ้อมสายฟู่ อย่าไปเดือดร้อนมัน ฟู่แล้วก็แก้แบบนบิ๊กว่าก็คือเราใจเย็นๆ เห็นไหมฟู่ได้ก็แก้ได้ ตีขึ้นไปเลยโอ้โหเสียไม้นี่เสียของ ตีเงี้ยเสียของ เต็มสิบเอาไปสองคะแนนครึ่ง อากาศร้อนนะเนี่ยวันนี้ ตากล้องตากล้องนี่สบายเลยอะเบ็ดก็ไม่จับ ปล่อยเราเผชิญชะตากรรมอยู่สองคน มาแล้ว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 มันมาแล้วมันมาแล้วไม่โดนอาปากอย่างนี้เลย การตีขึ้นขึ้นหมายข้างทางก็ประมาณนี้ครับตีให้ถึงฝั่งให้ได้ไอ้สัญชาตญาณพวกปลาล่าเหยื่อเนี่ยคือมันก็จะเล็งสัตว์เล็กจาก ข้างฝั่งนี่ อันนี้เป็นหมายที่มีความเสี่ยงค่อนข้างสูง ฉะนั้นเวลาตีเราต้องระวัง เปอร์เซ็นต์ที่ปลามันจะอยู่ ในหุบนั่นแหละ แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับถ้ามันยังไม่มีใครกวนนะเฮ้ยไม่ถึง โอเค เรามาเจอ ร่องน้ำ ตอนนี้ซาลาเปากำลังเดินหนอนอยู่ กัดไม่กัดเดี๋ยวมาดู
อุ้ยดูดิเลวยันเงาอ่ะ
จริงไหมอย่างนี้เนี่ยถ้า เราไปเจอเจ้าของที่เราก็ควรจะ ถามเขาก่อนนะครับว่าเขาห่วงหรือไม่ห่วง ลักษณะหมายนี่คือมันเป็นร่องน้ำลำรางเชื่อมกับคลอง พอดีเจอเจ้าของเขาแล้วถามเขาว่าบอกน้าน้า ตกปลาได้ไหมครับเขาบอกอ๋อตกเลยตกเลย ลูกปืนอยู่ข้างใน ตกได้ตกได้คือไม่ห่วงคือถ้าเราคุยกับเขา รู้เรื่องก็โอเคครับแต่ถ้า มีป้ายหรือมีธงปักแขวนไว้ก็คือไม่ควรที่จะเข้าไปตกอย่างนี้ไม่มีแล้วเนี่ยเจ้าของบ้านเขาอยู่เนี่ยหลังเนี่ย หลังใกล้ๆเขาบอกว่าตกได้ เนี่ยปลาปลูกรีสอร์ทอยู่ข้างใน
ปลาปลูกรีสอร์ทอยู่ข้างใน
เรียบร้อย
ถ่าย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 
ถ่ายคู่เจ้าของบ้านหน่อย
น่าอยู่เจ้าของบ้านหน่อย
มาแล้วครับปลาช่อนตัวแรก กบย่าง เต็มข้อ ไม่กัดหรอกตกใจเลย อุ้ยอันนี้ใช่ แหม
เร็วเขาเร็ว
หมาย โดยทั่วไปถือว่าสวยนะแต่ว่า ปลายังกัดไม่จัดเท่าไหร่
แสดงว่าปลามันกัดไม่จัดเลยถ้ากัดเหยื่อ
มือ มือเชือดเรายังแย่อยู่การไม่ค่อยดี
นี่ผมมาเป็นเพื่อนเฉยๆ อย่าคิดเยอะ
อย่างที่บอกครับหมายแบบนี้คือใจล้วนๆขยันอย่างเดียว ปลามันไม่รู้เราตัวอะไรอยู่บนแหนมันกัด มันจะกัดมันก็กัดอะ เลาะตะลิ่งเนี่ยใช้ได้ เลาะกอหญ้านี่ก็ใช้ได้ นี่ซาลาเปานี่เป็นคนหนึ่งที่แฟนพันธุ์แท้ชุดสปินนิ่ง หลายคนนี่เขาอยากรู้ว่ามือใหม่มือใหม่ที่อยากจะหาหาชุดสปินเนี่ย ซาลาเปามีวิธีเลือกไงบ้างครับ
ก็ แล้วแต่งบงบงบเราอะครับ ไม่ต้องไปซื้อตาม ไม่ต้องไปเล่นตามยี่ห้อ
ราคาราคาไม่น่าเกี่ยวนะ
อืมเอาตามซื้อตามกระเป๋าเราอะ
มันมีน้องบางคนมาถามไปเจอตลาดมินร้อยเก้าเก้าปลายส้มๆบอกโอ้ใช้ได้หมดแล้วนะ เราไม่ได้ใช้งาน
ปลามันไม่ได้กัดว่าลอกยี่ห้อไหนครับ อาศัยดวงอย่างเดียว
อืม คันคันตีปอมันจะมี weight มันอยู่นะใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่าง spin หลักๆที่เปาใช้นี่ weight เท่าไหร่ครับ
อันนี้เวทเขาบอกมาหกสิบสอง
ของอ๋อแล้วสายสายที่เราเลือกใช้กับรอก spin spinning เนี่ยเพราะว่ารู้มาว่าถ้าสายมันใหญ่เกินนี่มันมันตีเกลียวใช่ไหม
ไม่ไม่มันมันจะตีไม่ออกมันจะติดบ่า
นะ
ติดบ่าตี
อืมผมเคยใช้แล้วมันมาเป็นมันมาเป็นกระจุกเลยว่ะแบบตีมาเป็นขยุ่มเลยอะ
อีสองก็น่าจะพอ อันนั้นแสดงว่าใส่เยอะเกิน
ไม่ไม่เยอะมันก็เป็นนะสายใหญ่มัน พี อี ห้าเนอะ
ก็สมควร
ก็มือใหม่ครับสำหรับหลักๆไม่มีอะไรมากหรอกคันเบ็ดคุณจะใช้แบบไหนก็ได้ราคาไม่ต้องไปสนใจเอาเท่าที่แรงเรามีศรัทธาเท่านั้นศรัทธาใช่ไหมศรัทธาอย่างเดียวเดี๋ยวนี้เยาวชนเราเนี่ยตีอย่าปลอมข้างทางนะ คันตกปลาสวายคันใหญ่ๆเงี้ยโอ้เดินกระดีเหล็กตัวเดียวก็เดินกันละ
เยาวชน
ศรัทธาอย่างเดียวอย่างที่บอกครับศรัทธาอย่างเดียว
เยาวชนเขายังไม่มีรายได้อะไม่ต้องไปเล่นของแพงหรอก
ใช่ ไม่ต้อง
เอาไว้เรามีทำงานหารายได้เองแล้วจะขยับยังไงก็ค่อยว่ากันอีก
เราเอาสายว่าสายเราเล็กเนี่ยแต่เราใช้ shock lead ช่วยใช่ไหม ส่วนวิธีมัด shock lead shock lead นี่มันช่วยอะไรได้บ้าง ก็คือป้องกันป้องกันปลากระชากสายใช่ป่ะป้องกันการขาดโดยเฉพาะสายเล็กๆใช่ไหมเห็นบางคนใช้คัน spin เนี่ยต้องใช้สายเล็กผมเสียวขาดมากเลยว่ะ เนี่ยครับเขาต้องใช้ shock lead ช่วยช่วยในการ ต้านแรงกระชากของปลาเพราะไม่งั้นเนี่ยจังหวะเจอปลาใหญ่กระชากนี่สายเล็กขาดได้ใช่ไหมมันมัน
ถ้าเป็นสายสายสาย พี อี เลยนะ
ม้วน
มันจะม้วนเลย แล้วมันจะตีกลับแล้วไม่ค่อยมา แต่ถ้าเป็น shock lead ปุ๊บเราสามารถดึงกลับได้
อืมอันนี้คือข้อดีของมัน
ข้อดีของมันผมยังใช้แค่สามสิบปอนด์เอง
ส่วนของผมนี่ก็ มาตรฐานที่ผมใช้เลยก็คืองบโดยส่วนตัวนะครับก็คือไม่เกิน สามพัน สี่พัน คันซื้อมา สามพัน เอ้ย สี่พัน เอ้ย สองพัน เอ้ยมันหักเหมือนกันครับก็คือ ลักษณะการใช้งานเนี่ยอย่างที่เห็นหมายพวกนี้ก็คือจะรกมากฉะนั้นเราต้องใช้การงัดพองัดเสร็จเนี่ยคันเปอร์เซ็นต์การหักมันมีอยู่แล้ว ฉะนั้นอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยผมไม่ได้คำนึงถึงราคามันมากเท่าไหร่อย่างรอกเนี่ยตอนนี้ที่ผมใช้เนี่ยก็คือจะเป็นของ เค แนน เค แนน ราคาก็อยู่ประมาณสอง สองถึงสองหกนะสองเจ็ดนะประมาณนั้นอยู่เรทประมาณนี้
จริงๆแล้วคันมันก็ถ้าเราเล่นถูกวิธีมันก็ไม่ค่อยหักเท่าไหร่หรอก
อ่า
บางคนเนี่ยอย่าง ได้ปลาเงี้ยดันมาจับตรงเนี้ยจับช่วงเนี้ยแล้วเพื่อที่จะดึงปลาขึ้นแล้วปลามันดิ้นปุ๊บตรงนี้หักเลย
อ่ายกขึ้น อืม
อันนี้ก็คือ
งบก็อยู่ประมาณ สองพัน กว่าๆ สองพันสามร้อย สองพันสี่ เคซี่แบ็ก
ถือว่า ถือว่านานละ
ถือว่านานนะเราไม่ต้องไปไม่ต้องไปมองที่ราคาครับเรามองที่การใช้งานดีกว่าเราซื้อคันไม่ต้องแพงมากแต่เราใช้ได้บ่อยๆซื้อได้บ่อยๆนะ bait casting นี่คือสายนี่เขาใช้ได้หลายเบอร์มากเลยนะ ถ้าสายเล็กแล้วก็อาศัยว่าต่อ shock lead เหมือนของของเปาเมื่อกี้แต่ของผมนี่ผมใช้ พี อี พี ห้า นู่น พีห้า
บ้าพลังครับเขาบ้าพลัง
พี ห้า นี่คือผมใช้กับหมายที่มันรกๆอย่างเงี้ยติดหญ้านี่ผมดึงสบายเลยแล้วผมจะไม่ใช้ shock lead ใช้สายเพียวๆเลยกับกิ๊บลูกหมุนแค่นั้นเอง อุปกรณ์พื้นฐานอื่นๆที่เราควรจะมีก็เนี่ยอย่างแดดร้อนๆหมวกสักใบหนึ่งหมวก ผ้าบัฟผ้าบัฟช่วยกันแดดนะครับใส่คลุมไว้ บางคนมือใหม่ไม่รู้ไม่รู้ก็คือไปหา
ก็เมื่อก่อนผมมือใหม่ไงไม่ได้ใส่ผ้าพับดูดิดำเลย
ไว้ ดำมันก็อยู่ในไส้แล้วเนี่ย
ดำมันก็อยู่ในไส้แล้วเนี่ย
โหวิ่งสายวิ่งเหรอ ไม่กัดจริงวะเนี่ย
จริง
กัดจริงวะ
จริง
ไม่เราเห็นเล็งนะหนุ่มเมื่อกี้
มาตรงเลยนะ เอ้าก็
เฮ้ยกัดจริงกัดจริงวะ
กัดจริงๆ
ไม่กัดจริงเหรอ
เออ
พูดถึงไหนแล้วลืมเลยเก็บเอาผ้าบัฟเนี่ยหมวกหมวกนี่คือเราจะซื้อแบบเต็มใบก็ได้ครับ นี่หมวกเราจะใช้แบบเต็มใบก็ได้หรือจะครึ่งใบก็ได้ หรือบางคนใช้หมวกปีกแล้วก็ได้แต่ผ้าบัฟนี่เหมาะเหมาะกับการที่จะใช้หมวกครึ่งใบหรือเต็มใบแบบนี้ คือมันสะดวกสบายแล้วมันไม่ร้อนด้วย บางคนสงสารมากแปลผ้าโพกนะโหร้อนตายเลยแล้วก็ยังมีพวกเนี่ยถุงแขนซื้อติดไว้สักหน่อย ครับถุงแขนเพื่อกันแดด
ปลอกแขนครับไม่ใช่ถุงแขน
ที่บ้านเรียกถุงแขน
คุณอย่า
บอกมาใส่คอเออแล้วก็ยังมี
หรอ
รองเท้าควรจะเป็นรองเท้าที่แข็งๆหน่อยนะเวลาลุยเข้าหมาย แข็งนี่รองเท้ารองเท้าหุ้มส้นก็ได้ครับรองเท้าอย่างนี้ก็ได้ สีไม่จำเป็นสีอยู่ที่เขาเรียกว่าอยู่ที่ความหวานของใบหน้าด้วยสีแล้วก็แดดร้อนๆก็ควรจะมีแว่นสักอันหนึ่งไปใส่กันแดด
เพราะว่า แดดจัดๆมันจะทำลายตาเราได้
ช่วยได้เยอะนะเนี่ยมองสบายตาประกันรถคันเงี้ยเงี้ยคือกบยางประกันรถคัน ก็คืออย่างที่บอกคือสำหรับมือใหม่นะครับที่เพิ่งจะมา หัดตีเหยื่อปลอมอย่าไปสนใจราคาของอุปกรณ์ที่ใช้ ศรัทธาอย่างเดียวศรัทธาอย่างเดียว นะครับส่วนเหยื่อ
ของแพงไม่ได้ช่วยให้ได้ปลาครับ confirm
เหยื่อ เหยื่อและเทคนิคต่างๆเนี่ย เราใช้เหยื่อประเภทไหนบ้างกับหมายข้างทางตอนหน้าเราจะมีความมันไม่ชม แน่นอนทุกเหยื่อ ทุกไซส์ ทุกหมาย เราจะนำมาให้ท่านชมครับ กัดเขียดตะปาด มันเหนื่อย แดดร้อนไม่เท่าไหร่ เดินตีไม่เท่าไหร่ อีนั่นนี่ ก็ ตัวไม่ไม่ไม่โตครับ กัดอยู่ในเมือง เหนื่อยใจ โอเคครับแล้วเดี๋ยวมาดูว่า
ผมผมผมช่วยเขาจริงๆนะ
ใครไม่ไม่ช่วยเรามึงยาเลย ก็ จบลงแล้วครับสำหรับทริปวันนี้ตะลุยหมายข้างทางกับ Thai Angler ดอท ที วี วันนี้มีทั้งคนเจ็บและคนป่วยนะ เราขอมอบบทเพลงหนึ่งเพลงก่อนให้กับผู้ที่อะไรฮะอะไร
ฮะ หาอะไรผู้ผู้ที่พ่ายศึกเนี่ย
อ่ากรุณาไว้อะไรครับ
ไว้อะไรสามวิ
แท้แดแดบ แท้แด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 บแฮว
แท้ แห้วแห้ว
แฮว มีคนตายไปดูเองว่าใครตายวันนี้
<laughs>
ก็ วันนี้ก็โอเคครับกับหมายข้างทางก็อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นเกี่ยวกับการตีเข้าหมายการพกพาอาวุธ การเตรียมอุปกรณ์ต่างๆสัมภาระทุกอย่างแม้กระทั่งชุด basic ของ bait casting แล้วก็ชุด spinning ที่ได้เห็นไปแล้วนะครับสำหรับความมันและความสนุก ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะ
ยังครับยังมี
ทริปหน้าคอกบยาง action กบยางไหมไง <laughs> สำหรับคอกบยางทุกประเภทครับไซส์เล็กไซส์ใหญ่กบยางหางใบ spin กบยางหางพู่ การเดินเหยื่อทุกอย่างคอกบยางพลาดไม่ได้สำหรับเทปหน้านี้วันนี้นะพระอาทิตย์ก็เริ่มจะตกนกเริ่มบินกลับรังแล้ว นะครับ
เราก็ต้องกลับรังละ
ครับผมหัวหน้าเผ่า
และเป่ามือเชือด
ขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้
เจอกันหน้าครับ
ขบวนการ เพื่อชีวิตติดล้อ สวัสดีครับ